กยหนึ่งศูนย์ห้าสี่ครับเชียงใหม่ครับ
ครับขบวนแห่ก็จะเริ่มแล้วนะครับกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่นพัด
เออต้องสอนนี้เดียวแล้วนี่เนี่ยต่อแถวแล้วนี่แถว
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านมา ร่วมทำบุญ ทอดกฐิน
เรามาตั้งแถว
ที่สำนักสงฆ์ห้วยขนุนตำบลดอยแก้วอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ส่งจิตส่งใจมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับเด้อ
สามรอบนะครับ เราเราจะแห่ เราจะแห่รอบศาลานี้นะครับสามรอบนะครับเนาะ นะครับรักษาแถวไว้ด้วยนะครับเนาะเนื่องจากว่าข้างหลังมันมันจะกีดหน่อยนะครับเนาะมันจะกีด นะครับเสร็จเรียบร้อยเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ ขึ้นยังศาลาการเปรียญนะครับ นะครับศาลาข้างบนถ้าเกิด ส่วนที่เหลือก็จะมีเต็นท์นะครับเนาะเป็นเต็นท์อยู่ส่วนหนึ่งนะครับ ผ้าไตรนะครับน้องผ้าไตรนะครับที่
ยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถา
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ สัมพุทเทหานาวิสัญญาตวาทสัญญาสหัสสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสา อะหัง
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต โตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสสัสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณสงวนสกูวรารัตน์ ประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยคุณสตีลจำกัด พร้อมด้วยคณะจากกรุงเทพมหานคร และคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรมแปดสิบปีหลวงพ่อธรรมชโย วัดพระธรรมกาย และศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยจิตศรัทธา อุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาทั่วไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะทำซึ่งกฐินฐารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอัฏฐกถาจารย์ผู้รู้พระบรมทิบาสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพกิจเป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะทำกฐินฐารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์สังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระ จันทวงศ์ขันติมโน เป็นผู้ที่มีสติ ปัญญา สามารถเพื่อกระทำกฐิน ฐารกิจนี้ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดไม่เห็นสมควรแล้วไซจึงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สันทสัญญาสาธุการพร้อมเพรียงกันเทิน
ข้าพเจ้าได้ทำบุญใหญ่ ได้ทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่นวัด เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ด้วยบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้า เป็นผู้มีกายวาจาใจ ใสสะอาดบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เอาชนะอุปสรรคทั้งปวง มีสุขภาพแข็งแรง
ว่าสาธุว่าดีแล้วนะ ดีงามง่าย ต่อไปตั้งใจรับพรนะครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ เยชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวะอภิวัน เลสนิจังวุธาปจายโน จันตารโอ ธรรม วาทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังกาเลททันติสปัญญาวทัญญูวิตามาจารัน เนนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุอายุโทภลโททิโร โตปฏิภาณโท โสทัสสะทาตาเมธาวิสุขังโสอธิคาจติ อายุงทันทวาพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโท ทีขายุยันสวาโหติยะถายตุปปัต ติติภวตุสัง กาลังราคันตุสังพเทวตาสัพพพุทธา เวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง กันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภา นัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภ วันตุเต
ครับ
ครับสำหรับการทอดกฐิน
ซึ่งเจ้าภาพนะครับแล้วก็ชาวบ้านห้วยขนุนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ สำนักสงฆ์ห้วยขนุนตำบลดอยแก้วอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
นะครับขอกราบพระ
นะครับก็เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
นิมนต์นะครับพระเดชพระคุณนะครับพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับที่มา
ตอนนี้ก็บรรยากาศลงทานนะครับ ครับ
ร่วมรับบุญอนุโมทนาบุญกฐินนะครับ
สำหรับผมก็คงจะเอาไว้ตรงนี้กันนะครับอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับเนอะ
ฉันภัตตาหารเพลนะครับที่บริเวณหอฉันนะครับ
ครับ ขอให้ทุกท่าน
หอฉันครับผมหอฉันจะอยู่หลัง
อยู่เย็นเป็นสุขครับโชคดีมีชัยกันทุกทุกท่านครับผม
หอระฆังนะครับเนาะ ขอกราบอาหารเพลนะครับที่บริเวณ
สวัสดีครับ ไปเจอจากไหน
มาจากป่าแปะค่ะ ของพระอาจารย์ตั๊กค่ะ
แปะ คณะ
กับคณะลูกศิษย์ค่ะ